ในอดีตเรามักเคยได้ยินตำนาน หรือคำร่ำลือต่อๆกันมาอย่างช้านาน ว่านกแสก กระพือปีก และส่งเสียงร้องบนหลังคาบ้านไหน จะทำให้คนในบ้านหลังนั้นเสียชีวิต หรือเกิดความอัปมงคลขึ้นได้ แต่น้อยคนที่จะทราบถึงสาเหตุ และความเป็นมาของความเชื่อเหล่านั้น ว่าเพราะเหตุใดนกชนิดนี้จึงกลายเป็นนกแห่งความตาย ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาไขปริศนาความเชื่อ เพราะเหตุใดนกแสกจึงขึ้นชื่อว่าเป็นนกแห่งความตาย ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ความเชื่อของคนไทยเชื่อกันว่านกแสกนั้นเป็นนกแห่งความตาย หากบินข้ามหลังคา เกาะบนหลังคา หรือบินวนและส่งเสียงร้องที่บ้านของใคร ก็จะทำให้คนในบ้านหลังนั้นเสียชีวิตภายใน3วัน7วัน หรือถ้าคนในบ้านมีอาการเจ็บป่วยอยู่แล้ว ก็อาจเสียชีวิตได้ภายใน3วัน7วันเช่นเดียวกัน แต่บางตำนานเล่าว่านกแสกเป็นพาหนะของพระยายมที่เป็นทูตนำทางล่วงหน้ามาก่อน เพื่อหมายตาคนที่ใกล้จะเสียชีวิต ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความตายที่พาวิญญาณของผู้เสียชีวิตไปสู่ยมโลกนั่นเอง ทำไมถึงเชื่อว่านกแสกนั้นเป็นนกแห่งลางร้าย ก็เพราะว่าตาแดงกลมโตดูน่ากลัว นกแสกมีลักษณะตาสีดำกลมโต เมื่อเจอแสงไฟมากระทบ ตาก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง แต่ในความเป็นจริงแล้ว ตาของนกแสกสามารถเปลี่ยนสีได้ เพราะนกแสกเป็นสัตว์ล่าเนื้อในกลางคืน และใช้สายตาเป็นหลักที่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในที่มืดได้อย่างชัดเจน ส่งเสียงหวีดแหลมชวนขนลุก โดยการร้องของนกแสกเกิดจากความหิวโหย หรือร้องเพื่อเตือนนกตัวอื่น ไม่ให้เข้ามาในอาณาเขตหาอาหารของตัวเอง ส่วนมากพบในถิ่นที่ใกล้กับชุมชนของมนุษย์ โดยจะอาศัยตามหลังคาโบสถ์ในวัดวาต่างๆ หรือบ้านร้าง ซอกมุมตึกหรือโพรงไม้ นกแสกนั้นเวลาที่มองหาเหยื่อมักจะบินไปเกาะตามมุมมืด ไม่ว่าจะเป็นหลังคาโบสถ์ ยอดเมรุ หรือต้นไม้ใหญ่ ทำให้ดูลึกลับเข้าไปอีก เป็นเพราะนกแสกเป็นสัตว์หากินตอนกลางคืน กลางวันก็จะอยู่ในรัง หรือมุมมืดที่ปลอดภัย และจะออกมาตอนพลบค่ำ และจะกลับรังในตอนรุ่งสาง การล่าเหยื่อในตอนกลางคืน โดยจะเกาะจับตามเสาไม้ ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ในที่โล่ง เพื่อมองหาเหยื่อด้านล่าง อาทิ ตามท้องนาชายป่า ด้วยธรรมชาติของนกแสกที่เป็นสัตว์ล่าเนื้อในตอนกลางคืนนั้น จึงทำให้ดูลึกลับและน่ากลัว โดยเวลาที่พวกมันตกใจและจะข่มขวัญศัตรูนั้น ก็มักจะทำตาโต และส่ายหัวไปมาจนทำให้รู้สึกน่ากลัวด้วยความที่คนส่วนใหญ่เชื่อต่อๆกันมาว่านกแสกเป็นนกผีหรือนกแห่งความตายพวกมันจึงถูกขับไล่ออกจากชุมชนและย้ายไปอาศัยอยู่ตามป่าช้าที่เงียบสงบทำให้ยิ่งเชื่อกันไปใหญ่ว่าเป็นนกผี สำหรับความเชื่อของชาวกรีกและโรมันเชื่อกันว่านกแสกนั้นเป็นพาหะของโรคระบาดและนำลางร้ายมาให้หากนกชนิดนี้ปรากฏที่บ้านหลังไหนก็จะทำให้คนในบ้านหลังนั้นเจ็บป่วยแต่ว่าจะไม่ถึงขั้นเสียชีวิตเหมือนกับความเชื่อของคนไทย สำหรับความเชื่อของชาวอิตาลี ชาวอิตาลีเชื่อว่านกแสกเป็นสัญลักษณ์แห่งความตายอย่างเช่นชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนเกาะซิซิลีก็เชื่อกันว่าถ้านกชนิดนี้ส่งเสียงร้องใกล้กับบ้านใครที่มีผู้ป่วยก็จะทำให้ผู้ป่วยคนนั้นเสียชีวิตภายในเวลา3วันแต่ถ้าไม่มีผู้เจ็บป่วยอยู่ในบ้านหลังนั้นเลยก็จะทำให้คนในบ้านที่มีสุขภาพดีนั้นเกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นได้โดยเฉพาะอาการต่อมทอนซิลอักเสบชาวอิตาลีเชื่อว่านกแสกเป็นสัญลักษณ์แห่งความตายเช่นเดียวกับคนไทย ด้านความเชื่อของชาวอินเดีย ชาวอินเดียเชื่อว่านกแสกเป็นนกของพระลักษมีซึ่งเป็นพระเทวีแห่งโภคทรัพย์หรือโชคลาภและความเจริญงอกงามในด้านการเกษตรเนื่องจากนกชนิดนี้ช่วยกัดกินหนูที่ทำลายไร่นาและผลผลิตส่วนชาวฮินดูในแคว้นเบงกอลนั้นเชื่อว่าหากนกแสกทำรังที่บ้านหลังไหนก็จะนำความโชคดีมาให้แก่เจ้าของบ้านหลังนั้นทำให้เจ้าของบ้านและคนในบ้านหลังนั้นมีโชคลาภและทรัพย์สินเงินทองมากมายนั่นเองจากความเชื่อที่เล่าต่อๆกันมานกเกาะหลังคาบ้านนกแสกนั้นมักจะไม่มาให้เราพบเห็นบ่อยนักแต่เมื่อนกแสกมาเกาะอยู่บนหลังคาตามโบราณแล้วเชื่อกันว่าบ่งบอกถึงลางร้ายภายในบ้านหลังนั้น ทั้งที่จริงแล้วนกแสกก็เป็นเพียงนกชนิดหนึ่งที่ไม่ได้มีพิษมีภัยตรงกันข้ามยังช่วยรักษาความสมดุลของระบบนิเวศด้วยการจับหนูกินเป็นอาหาร นกแสกเป็นนกประเภทเดียวกับนกฮูกนกเค้าที่นิสัยกลืนกินเหยื่อที่จับได้ทั้งตัวถ้าเหยื่อมีขนาดใหญ่ก็จะฉีกออกเป็นชิ้นแล้วกลืนกินโดยไม่แยกกระดูกหรือขนออกมาแตกต่างจากนกเหยี่ยวหรือนกอินทรีที่จะฉีกเหยื่อกินเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อส่วนต่างๆของเหยื่อที่เป็นกระดูกหรือขนที่ไม่ได้ถูกส่งผ่านไปตามท่อของระบบย่อยอาหารที่จะขับถ่ายเป็นมูลออกมาก็จะถูกรวมเป็นก้อนเก็บไว้ภายในกระเพาะรอเวลาสำรอกออกมาทางปากตามโพรงหรือหลังคาโบสถ์ที่นกแสกเข้าไปอาศัยจึงมีเศษซากของเหยื่อให้เห็นเกลื่อนบริเวณเมื่อพบเห็นก็ทราบได้ทันทีว่า นกประเภทนี้อาศัยอยู่และรู้ว่ากินอะไรเป็นอาหาร ตามปกติแล้วนกแสกจะอยู่เป็นคู่หรือครอบครัวไม่ชอบรวมฝูงใหญ่ๆชอบอาศัยอยู่ตามวัดหรือสิ่งก่อสร้างที่ไม่มีคนรบกวนทุกวันนี้ประชากรของนกแสกลดลงจากสาเหตุสำคัญคือถูกล่าหรือขับไล่ออกจากโพรงที่อยู่อาศัยเพราะคนกลัวว่านกแสกเป็นนกผีที่จะนำสิ่งชั่วร้ายมาให้เป็นลางบอกเหตุความตายที่พักพิงของนกแสกจึงเหลือเพียงซอกหรือโพรงใต้หลังคาโบสถ์ในวัดเก่าๆหรือวัดเล็กๆตามต่างจังหวัดหากเป็นวัดใหญ่หรือวัดที่มีชื่อเสียงจะไม่ค่อยพบนกแสกเนื่องจากถูกกล่าวโทษว่าเป็นตัวการสร้างความสกปรกขณะที่โรงนาเก่าๆบ้านร้างต้นไม้ใหญ่ที่มีโพรงพอจะเป็นที่ทำรังก็มีจำนวนลดลงนอกจากนี้สาเหตุสำคัญอีกประการที่มีผลต่อความอยู่รอดและจำนวนนกแสกคือการใช้ยาฆ่าแมลงเพื่อกำจัดศัตรูพืช เคยมีงานวิจัยในช่วงเวลาแค่ 20 นาทีนกแสกสามารถจับหนูได้ถึง 18 ตัวแต่ตามปกติแล้วจะกินหนูวันละ 2 ตัวประมาณ 700 ตัวต่อปีวิธีจับหนูของนกแสกคือบินร่อนอยู่สูงจากพื้นดินราว 4-6 เมตรเมื่อพบเหยื่อก็จะทิ้งตัวเข้าจับเหยื่อด้วยกรงเล็บที่แหลมคมบางครั้งอาจบินลงมาดักหน้าหนูที่กำลังวิ่งเข้ามาซุกอยู่ที่ปีกแล้วใช้จะงอยปากงับเหยื่อไว้เมื่อมนุษย์ใช้สารเคมีแพร่หลายสารเคมีจะเข้าไปสะสมในสัตว์กินพืชเช่นหนูเมื่อนกแสกกินหนูก็ได้รับสารเคมีจากหนูเข้าไปสะสมในร่างกายถ้าสะสมถึงระดับอันตรายนอกจากตายแล้วยังมีผลต่อการสืบพันธุ์ของนกแสกทำให้เปลือกไข่บางเมื่อแม่นกหย่อนตัวลงฟักทำให้ไข่แตกบางครั้งทำให้เป็นหมันไข่ไม่ฟักออกเป็นตัวนกแสกมีพฤติกรรมการดำรงชีวิตเพื่อความอยู่รอดเช่นเดียวกับสัตว์ชนิดอื่นเมื่อข้าวในนาออกรวงถ้ามีนกแสกชาวนาก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะมีนักล่าตัวฉกาจอย่างนกแสกคอยตามจับหนูนาลำพังการใช้ยาฆ่าแมลงยาเบื่อหนูก็ทำให้สัตว์ปีกผู้อาภัพถูกทำร้ายมากพอแล้ว อย่าปล่อยให้ความเชื่อแบบผิดๆว่านกแสกเป็นนกผีทำให้ประชากรนกแสกลดน้อยลงกว่านี้เลย ขอขอบพระคุณสำหรับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ